สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องสปปลาวนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่หกนะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรคัดสองตัวเด่นนะครับผมแนวทางที่ผมให้ไปเป็นเลขชุดสี่ตัวหกตัวนะครับ สำหรับในงวดที่แล้วนะครับในงวดที่แล้วผมให้เด่นเก้าเด่นหนึ่งไปนะครับพี่ๆวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับ ตัวรูดนะครับหลุดไปนะครับหนึ่งไม่มานะครับในงวดที่แล้วส่วนเด่นเก้านี้มาอยู่ในเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับพี่ๆแต่ว่าจับคู่ไม่มีนะครับ ผมให้เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดนะครับมาสามเก้านะครับมาสามเก้า เก้าสามนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเอาเก้าไปวิ่งรูดก็น่าจะมีโชคในสามเก้า เก้าสามนะครับ ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับในงวดที่แล้วต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่ พี เอฟ ซี นะครับ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัว ได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับหรือว่าจะลองเอาไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นได้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับเลขเด่นนะครับ ในสูตรคัดสองตัวเด่นวันนี้ผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ ห้านะครับผม แล้วก็สามนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมสายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขห้านะครับเด่นห้าเด่นสามวิ่งลูดที่ห้านะครับ สำหรับนะครับผมเด่นสามก็จะมีนะครับจับคู่นะครับก็จะเป็น สามศูนย์ สามสี่ สามแปด แล้วก็สามเก้านะครับ ส่วน เด่นห้านะครับวิ่งรูดที่ห้านะครับ สี่คู่เด่นก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ก็จะมีนะครับผม งวดที่แล้วนี่ห้าไปอยู่ในเลขล่างชุดหกตัวนะครับงวดนี้ก็ไม่แน่นะครับพี่ๆอาจจะมาในเลขชุดสี่ตัวก็ได้นะครับลองพิจารณาดูนะครับผม สำหรับเด่นสามนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับก็จะมี สามเก้า สามศูนย์ ห้าสาม แล้วก็ ห้าเก้านะครับผม ส่วนเลขหลักร้อยนะครับหลักร้อยเลขสามตัว หลักร้อยผมให้ไปที่เลข ผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผมก็จะเป็น เจ็ดสามศูนย์นะครับ เจ็ดห้าเก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับในสูตรคัดสองตัวเด่นนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบสายวิ่งรูดก็ถ้าไม่ชอบห้านะครับก็ลองพิจารณาในเลขสามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับผมช่วงนี้แนวทางก็สะดุดนะครับเดินไม่ค่อยดีก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับช่วยพิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบนะครับตัวเลขค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ